กลุ้มใจจังเลยค่ะสาวๆ NUGIRL ช่วงนี้นะคะมิล่าเนี่ยผมร่วงเยอะมากๆ แล้วก็เริ่มบางแล้วด้วยอ่ะลองมาหลายวิธีอย่างเปลี่ยนยาสระผมก็แล้วยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะ สงสัยมิล่าต้องหันมาพึ่งวิธีแบบธรรมชาติแล้วล่ะ อย่างหมักผมด้วยส่วนผสมของธรรมชาติทั้งหมดเลย บอกเลยว่าทำง่ายมากๆ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำยังไง งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
สูตรแรกนำอะโวคาโดมาผ่าครึ่งแล้วหั่นเต๋าใส่ในชาม จากนั้นเทไข่แดงและโยเกิร์ตลงไป ผสมให้เข้ากัน แล้วนำไปหมักผมใช้หมวกคลุมผมทิ้งไว้ สามสิบ นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่น จากนั้นก็สระผมด้วยแชมพูตามปกติ อะโวคาโดมีวิตามินอีที่ช่วยบำรุงผมแห้งเสีย ผมแห้งกรอบ ขาดน้ำหนักให้กลับมานุ่มลื่นเป็นประกายเงางาม ส่วนโยเกิร์ตและไข่แดงจะช่วยบำรุงให้เส้นผมแข็งแรงมีสุขภาพดีด้วยค่ะ สูตรที่สอง ตีไข่แดงให้พอแตก แล้วนำมาผสมกับกากกาแฟ และน้ำเปล่าเล็กน้อย เพื่อไม่ให้มาร์คข้นเกินไป จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วมาหมักผมประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด จากนั้นก็สระผมตามปกติ กากกาแฟหมักผมสูตรนี้ช่วยให้รากผมแข็งแรง ผมนุ่มและไม่ขาดหลุดร่วงง่าย ไข่แดงมีโปรตีนและแร่ธาตุต่างๆ ซึ่งดีกับผมเราอย่างมาก ยิ่งผสมกับกากกาแฟด้วยแล้ว ยิ่งช่วยให้ผมนุ่มลื่นขึ้นอีกด้วย
สาวๆ คนไหนที่มีปัญหาผมร่วงบ่อยจนเริ่มบางขาดความมั่นใจ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ลองเอาสูตรหมักผมง่ายๆของมิล่าไปลองทำตามกันดูค่ะ ส่วนวันนี้มิล่ากับคอลัมน์ Hair Care ต้องไปก่อนละค่ะ อย่าลืมนะคะ NUGIRL เปลี่ยนตัวเองให้สวยไม่ใช่เรื่องยากค่ะ บ๊ายบาย